มียูทูบเบอร์หลายคนทีลงข่าวเกี่ยวกับน้ำมันจะขาดปั๊มยู่ทีประเทศลาวบางคนก็พลาดหัวข้อข่าวว่าปั๊มน้ำมันพีทีทีทยู่ทีประเทศลาวกำลังปิดตัวลงบางซ่องก็พาดหัวข้อข่าวว่าไทยจะข่มบาตรโบส่งน้ำมันไห้ลาวหรือว่าบางซ่องก็ใส่หัวข้อข่าวว่าการส่งน้ำมันมาทีประเทศลาวมีเพียงแต่20%อีก80%แมนยุ แต่ว่ามี YouTube อีกซ่องหนึ่งที่ว่าขอนขางเบาโกงไปโกงมากเกี่ยวกับความเป็นจริงอยู่ในประเทศเลาวนั้นก็คือซ่องไทยลาวทูเกเดอร์ซึ่งว่าซ่องไทยลาวทูเกเดอร์เพิ่นมีขอ้อมูลขอนขาง,งว่าหน่าเสื้อทือนอนทผู้สมแล้วอยู่ในคลิปวิดวีโอนี้เทอรี่จะพาไปเบ่งปั๊มน้ามันแห่งต่างๆจะเข้าไปใส่น้ํามันเลยว่าน้ํามันมีหรือบอ่หรือว่าปั๊มน้ํามันปิดตัวแบบ ทีมีข่าวออกมาหรือบอเฮามาหาคำตอบนำกันเฮาจะพาไปเบิงไล,ล้ๆปั่มไล้ๆบริษัทแตกต่างกันนี่คือสาภาพตัวจริงนะท่านผู้ชมในวันที่หา่านอนี่แต่ถือวันยังใช้ปกติอยู่เนาะโอ้ปั่นวันที่เข้ามาเมื่อก่อนเดะะ้เหรอไอซี่าเอาชุดปขเขาไปใไส่เลยยืนทายยืน,นออกเวอร์ซัน เขากลามาแต่ละปั่ม็ยะกับมี่เลยมีขายมี้จำหน่ายมี่มี่น่านนะขัาไปใสไซาเบมึงก็ได้เนาะมี่ต้องขับไปใ่เนี่ย็ยะกำลังใส่น้ำมันหายนะแต่ว่านี่โบว์มปนปั่มพี่ๆเนาะ มืออื่นมืออ่นเาจะใช้จะไปใส่น้ำมันพิเี่ให้เบนะิืงเนาะเพราะว่าจะได้เดินทางกลับไปลองซานเนาะคือว่าน้ำมันเราอัรามต่ำท่ำน้ำมันเสือไฟลามีน้ำมันปกติได้ต่ำนี้มีปกตินะเสือไฟลามืออื่นเขาจะไปใส่ ปั๊มปพตทต้องต้องเน้นไปที่ปั่มปพตทอเพราะว่ามันมีกระแสด,ดราม่าเนาะเกี่ยวกับที่ว่าผู้จัดการของฝั่มปพตทเอก็จะถือถือแขกรับบ้านนะนะเราไม่หน,นึ่งกตว่าในประเทศนั่นแหละแต่ก็จะใส่คำตาบาักดันห้กลับประเทศเราในประเทศมันคือโว,ว่นเงนะาจากอันเดียวกันแหละก็ไม่เดียวกัน คือไแคปอ่ะแหลมวายุูักใ่หมัางความปันควรไห่ภาษาสนลาพภาษาสนลาเขาเจยกินเบอสิบมีน้ำมันปากกันแต่น้ำมันเขาใส่สุดถ่ายกันยังปกติอยู่กระเพงจะไปเติมกะมี่น่อยเนาะขับจักระซนอยู่ข้า่อกะมี่ เพึ่งน่าจะซื้อมาใส่น่าจะกลัไปใส่ที่สตีนเปิดว่าน้ำมันอยูล่ลาวขาดปั๊มแทวบอ่อเรือว่ายัางเสาร์พอดบอดอีหนะ้าตัวบุ้งเถิงเนาะกิจยาเปิดปั๊มแล้วบอ๊อเปิดอะไรนะ,ป,ระนป,ปั๊มนี่บุ้งเทือเสาร์พอดกิจยากับบุ้งท่นเปิดเนาะเขาไปปั๊มกาดอกวัวบาง,งทีเหรอบุ้งท่ันเปิดประตูสั่นเนาะ <c oughs> นี่กากรง,งหล่อกงจักยังเสืร์ไฟเล้าเนาะเสืร์ไฟเล้า để đây. Hơi hơi này kìa, em đây nè เป่าวะจากลิตรสี่ลิตรเหรอสี่ลิตรแสนสบายดีทานผูสชมมอน,นี่เราจะมาพิสูจน์กันว่า มีน้ำมันเรือบูมีน้ำมันอยู่ที่ปั๊มกาดอกบัวสีแดงแดงมอเ้าวเ้าวมันนี่เอามาใส่รถจักรแต่ว่ายังไม่ทันเปิดต่ำยังเสาร์อยู่เนาะมีมีเรือบูมีมาลุนกันมีแล้วเห็นกระเจ้าใส่อยู่เนาะแสดงว่ามีเนาะเพราะว่ามีทางนี้นะเฮ้ย ว่ามีคนว่าว่าน้ำมันขาดปั๊บใส่ตัวไหนกับอก่าบอลเทอาใส่ขังอีกนะแอ่ไรน่อเจ็บนะเอฟซังเต็มถังใส่เต็มถัง ศูนิดหนึ่งเาสามพันสองร้อยสามสิบหนึ่งต่อสามสี่ห้าอันือนั้นเก้าเจ้าอย่างไรประเด็นน้ำมันเก้าเจ้าันเก่าเครื่องถังเครื่องขังประมาณเจ้าลิตรประมาณสี่แสนหรือห้าแสน บุเกิลหาแซนไซไลายไปก่อนเรื่อหนักหมดเลยสีแซนละได้ <c oughs> เป็นไว้ไว้เศร้าลิลอิระเศิดละหาแซนละ6แซนว<อ>ะเจ้ประมาณหาแซนจำเลยดิห,หาแซนสอง <c oughs> หา หาเซนสามคือบ้ขึ้นหอสนสองคอแปดเงินอยู่ที่นะจัวน้อยสามสี่ห้าห้าเซนหมดแต่ว่าห้าเซนสามหาเสามอันนี้หาเซนหาเสียวให้เจ้าอยู่สองพันสองพได้เนาะขอเนาะไปถือ่า มีน้ำมันอยู่เด้อวันที่หกเดือนสิบอันนี้วันที่สิบอ่ะวันที่หกเดือนวันที่หกแน่นอนวันที่หกเดือนสิบยังมีน้ำมันอยู่เดอ้อประเทศลาวปั๊มพีทีทีทเนาะ oh <no. S 1> ปั๊มที่มีข <c oughs> ่าว <c oughs> ไป <c oughs> เดินทาง ท่านผู้ชมเวลานี้ขออนุญาตเอาคลิปบางตอนของสองไทยเราท o ก o g เดอร์ที่ไปสัมภาษณ์ผู้จัดการผู้บริหารของพีทีทีเนาะมาให้เบิงให้ส้มน้ากันได้สัมภาษณ์ท่านผู้บริหารครับได้ออกมาบอกนะครับว่าเหตุการณ์เป็นยังไงความเป็นจริงเป็นยังไงนะครับผมรัชชาอุทัยจันทร์ในฐานะกรรมการของพีทีทีลาวอยากให้ความมั่นใจกับท่านประชาชนลาวทุกๆท,ท่านครับในแง่ของการ ดูแลในเรื่องของ PTT Station ให้มีน้ำมันอย่างเพียงพอมอบผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและบริการอย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ดูแลครบวงจรของ PTT ลาวทั้งหมดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราในฐานะที่ PTT ลาวอยู่ในประเทศลาวมามากกว่า25ปีจะดาเนินธุรกิจอย่างต่อเนื่องทั้งนี้การดาเนินการของ PTT ลาวเราเน้นในเรื่องของการเติบโตอย่างยัง่งยืนร่วมกับประชาชนลาวหวังเป็นอย่างยิ่งว่า แผนที่เราดําเนินการในอนาคตจะเป็นการร่วมมือกันระหว่างประชาชนลาวเพื่อให้เกิดการเติบโตอย่างยั่งยืนร่วมกันครับขอบคุณมากครับก็อย่างคลิปเสียงหรือเรื่องราวที่บอกนะครับทุกอย่างเป็นปกตินะครับไม่